จะถึงเลี้ยว
ถึงไหนอะ ก็ Vinpearl land ญาจางเวียดนามครับ ทริปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีเวลาว่างวันหยุด 3 วัน 2 คืนดูตามได้เลยครับ ญาจางเวียดนามครับ โดยผมจะแบ่งเป็น 2 คลิปนะครับ คลิปแรกเนี่ยเราก็จะอยู่บนเกาะนะครับเป็นวันที่1นะครับ ส่วนคลิปที่2นะครับก็เป็นวันที่2นะครับเราจะไปอยู่บนฝั่งกันนะครับผมอยากอัปเดตเพื่อนๆนะครับว่าบนเกาะวินเพร์ลปี 2025 มีอะไรบ้าง และที่ผมอยากบอกเพื่อนๆนะครับก็คือมัน
โอ้โห มีคน
สวยแบบในภาพเลยครับ และยิ่งตอนค่ำก็ยิ่งสวยแบบนี้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมอยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับผม
ทำอะไรก็ได้เพราะว่ากินถ่ายคลิป
Vinpearl land ญาจางเวียดนามวันที่ 1 ไว้ตามมานะ